สวัสดีครับมาแล้วเปิดตัวแล้วครับ ALLEN&HEATH QU Series ตัวใหม่นะครับ QU Series นะครับมาแล้วครับผม QU Change ใหม่ล่าสุดเลยครับ QU มี ห้า กับ เจ็ด นะครับ หก นี่ยังไม่เข้ามาในตลาดนะครับ ต้องรอสักเดี๋ยว coming soon นะครับ นี่ ห้า ก็จะมีรุ่น ห้า ดี นะครับ แล้วก็ตัว ห้า ธรรมดา ห้า ดี นี่คือจะมีดังเต้ด้วยนะครับ built-in ดันเต้มาเลยนะครับ เจ็ด ก็เหมือนกันนะครับ เจ็ด ก็จะมีเป็น เจ็ด ธรรมดา แล้วก็ เจ็ด ดี นะครับ ก็ เจ็ด ดี ก็จะเป็นรุ่นที่ built-in ดันเต้มาเหมือนกันนะครับ สินค้ามาแล้วนะครับ สาธิตวิทยุนะครับ นี่ของใหม่ก็มาครับ SQ Rack อันนี้ก็มาเติมเฉยๆนะครับ ของเข้ามาแล้วนะครับ มีจำหน่ายพร้อมนะครับ QU จากซีรีส์จาก ALLEN&HEATH นะครับ The Future of Mixing นะครับผมโลกอนาคตแห่งวงการ mix นะครับ สินค้าพร้อมที่สาธิตวิทยุนะครับ QU Series New Model ครับผม